สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยฮานอยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 23 นะครับธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ กับแนวทางหวยฮานอยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ เราคัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ ประจำวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ เสาร์ที่ 23 นะครับ ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP นะครับใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะก็จับให้เช่นเคยนะครับหวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับที่สายวิ่งสายรูดนะครับ คัดมาให้เรียบร้อยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ สายวิ่งสายรูด วิ่งรูดที่ 1 นะครับ 1 แล้วก็ 2 นะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับ ให้ที่ 1 และก็ 2 ครับ คู่เจาะก็จับให้ที่ 1 1 นะครับ 71 แล้วก็ 81 นะครับสำหรับหลัก 1 นะครับ จับคู่ให้ตามนี้นะครับ หลักที่ 1 นะครับ หรือใครนะครับอยากไปจับคู่เองก็ได้นะครับ หลักที่ 2 นะครับ ให้ที่ 21 นะครับ 25 แล้วก็ 27 นะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 23 นะครับ ธันวาคม 2566 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดกันที่ 1 นะครับ และก็ 2 ครับ คู่เจาะนะครับจับที่ให้ที่ 11 71 นะครับ 81 หลัก 2 ก็จะมี 21 25 27 นะครับ จับคู่ให้ตามนี้นะครับ หรือใครนะครับ อยากเอาไปจับคู่เองก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าไม่ถูกใจที่จับคู่ให้นะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับ ให้ไปที่ 1 และก็ 2 นะครับ 1 กับ 2 นะครับ จับคู่เองได้นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอหวยฮานอยทุกคนนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีทุกคนทุกท่านครับเฮงเฮงรวยๆ สวัสดีครับ